จานหาเพชรในตมหน่อย ได้ดิได้ผมรู้นะครับว่าทุกคนเบื่อเหลือเกินในการที่เปิดเกมเข้ามาทุกวันเนี่ยเราก็ต้องเล่นกุลิตเล่นฟานไดเล่นกูตัวเล่นเตโอเอ็มบาบูตอนเฮมินโรนัลโดเลวานเบนเซม่ายูเซบิโออะไรอย่างงี้นะฮะไม่ว่าเราจะเบื่อแค่ไหนเราก็ต้องเล่นตัวพวกนี้เพราะว่ามันโหดเหลือเกินคือไม่เล่นตัวนี้ก็สู้ใครไม่ได้ถูกไหมเออมันเสียเปรียบนะครับผมแต่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณกดเข้ามาใน shop แบบนี้นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นี่ Player Pack มันก็จะมีแพ็คนักเตะในราคาห้าสิบบาทได้ลุ้น stat เก้าสิบเจ็ดบวกห้าเลยเดียวนะครับผมมีขายจำนวนจำกัดห้าใบเท่านั้นถ้าคุณเปิดได้ตัวเทพๆบวกห้ามาเนี่ยคุณก็จะร่ำรวยและแบบว่าลืมตัว meta ที่เราเบื่อหน่ายกันไปในทันควันนะครับผมผมบอกแค่นี้
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่นออฟตัสนะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม
ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับ ไอ ดี อาร์ โอ วี ก็มีนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาจัดทีมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดการ์ดจัดทีมนะฮะนี่เปิดได้ตัวอะไรก็เอาไปเล่นเลยแล้วกัน <laughs> คอนเทนต์แบบว่า ไปดูเลยแล้วกัน ซื้อครับ เปิดทำทีมแม่ง แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ ห้าอันจริงๆเราต้องการแค่สิบเอ็ดตัวนะครับแต่ว่าเราเปิดสิบห้าเพราะว่า เปิดให้มันหมดๆอ่ะผมบอกเลยตื่นเต้นสัสๆอ่ะแผนผมจะใช้เป็นแผนนี้นะวันนี้นะครับ แท็กติกนักเตะต่างๆอ่ะเริ่มที่ stat เก้าหกแล้วกันนะ ห้าใบถ้าบวกห้าตัวเทพๆมานี่ก็เฟี้ยวอยู่ จริงๆ stat เก้าหกนี่มันน่าจะมีตัวดีๆป่ะวะ ใช่ไหม แขนยาวมาก่อนเลยครับกองหลังโอ้โหเซนเตอร์ได้ลามอสมาเล่นเหลือบวกห้าไม่ใช่ลามอสปีเก้ เฮ้ยแม่งโหดแล้วนะ ท่านผู้ชมโอ้กองหน้าเป็นลาอูแล้วก็ยาลี่ลิทมาเน่นเซนเตอร์มาสามมีให้เลือกใช้มากมายแยนเบเดเรกแล้วก็คิมเบมเบ้นะฮะถามว่า meta ไหมมันก็ไม่ค่อย meta นะแต่มันก็ถือว่าเป็นตัวโหดอยู่นะสำหรับตัวที่เปิดได้นะครับ มาไปอีกห้าใบ แอล เอช อีกแล้ววะเบอร์สี่กองหลังอีกแล้ว อังกฤษครับ ไม่ใช่วะ โอ้สตีเฟนเจอราร์ดวันหกได้ตัวโหดว่ะเฮ้ยบวกห้ามาหลายตัวเหมือนกันเนี่ยมาร์คโอเวอร์มาก็มาเป็นมาร์คโอเวอร์มาไงก็เลยมาถ้าเป็นมาร์คโอเวอร์ไปก็ไม่มาก็ไปแทนนะฮะโอ้โหโคตรหา <laughs> เชดฟาบิกัสลัวกูหน้าเป้าของเราเอาเล่นคู่ลาอูเลยแล้วกันแล้วก็เนมันย่ามาติดโอ้โหมันมีแต่ตัวดีๆว่ะโอ้คลิปนี้จะได้เล่นตัวดีๆกับเขาแล้วเหรออ่ะไฮไลท์ของวันนี้นะครับ stat เก้าเจ็ดบวกใบนี้ตัวดีโคตรเยอะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาห้าใบรวด ทีมของเราในวันนี้จะจบกันตรงไหนโกยังไม่มีนะอิตาลีครับ กองกลางกองกลางเวลตีบวกห้านี่ไง โอ้โหเป็นตัวที่ไม่มีใครเล่นแน่นอนครับตัวเล็กกระเปียกเดียวครับแต่อาจจะกำเนิดเพชรในตมก็ได้นะโอ้โหแล้วมาติดมาแล้ว <laughs> กาก้าก็มาควาเลสมาโอ้โหผมได้ปีกแบบครบครันว่ะเฮ้ยแบ็คยังไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นเราไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะจัดให้เม็ดเลย เออโกยังไม่มีเลยนี่ผมเหมาเลยนะกันนะ ผมเหมาทุกสิ่งอย่างไม่รู้ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่ไม่ได้นับเลยนะ โอเคน่าจะไม่มีแล้วนอกนั้นเป็น Star Point นะครับ อุ้ยไอ้เชี่ยกูกดไปแล้วมันต้องเอาใส่ทีมแล้วป่ะไม่งั้นมันจะงงแล้วป่ะอ่ะเดี๋ยวใส่ทีมก่อนแล้วขาดเลยเดี๋ยวค่อยไปดีแล้วเนาะเจอหลาดเล่นมิดฟิลด์แล้วนะมาร์คโอมาปีนี้กี่ดาวเฮ้ยห้าดาวเลยเหรอผมใฝ่ฝันมานานแล้วนะอยากเล่นมาร์คโอมาห้าดาวมาตั้งนานแล้วเวลาติเล่นคู่เจอหลาดเลยครับผมบอกเลยลาอูนี่ก็ห้าดาวถูกไหมอุ้ยห้าดาวหมดเลยวะวันนี้ทำไมดีผิดปกติจารีลิสมาเล่นเล่นแทนใครดีวะเอากาก้าออกดีกว่ากาก้าเราแบบว่าเล่นกันจนปวดนิ้วแล้วแล้วก็ปีเก้เข้าไปกองหน้าลูกากูหรือว่าชิชาริโต้ดีวะผมว่าเล่นชิชาริโต้แล้วกันนะครับลูกูมันแบบว่าน่าจะ meta กว่าชิชานะแล้วก็เซนเตอร์อีกตัวเยนเบนเล็กแล้วกันนะเคมเบมเบ้ที่เคยเล่นไปแล้วนะจริงๆเยนเบนเล็กก็เคยเล่นนะเหมือนเคยเล่นใน full team อะไรสักอย่างนะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ขาดแบ็คนะฮะกองกลางเรามีหมดแล้วกองหน้าเรามีหมดแล้วโกเราก็ยังไม่มีนะ บี เค อาร์ ที ที ปกแปดยากจังรอซื้อครับมันมีคนขายเรื่อยๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ยลิ้นไม่ไปมันมีคนขายตลอดอะผมเห็นบ่อยๆอยู่นะ เออก็ปักไว้เข้าไปดูทุกวันเดี๋ยวก็เจอ ช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ตีไปด้วยจังหวะนี้กาก้าอีกแล้วเหรอโอ้กาก้ามาโคตรบ่อยโอ้บวกสี่นึกว่าบวกห้าโอ้ฟาเบกัสไปแล้ววะโอ้ชิชาริโต้ไปแล้ววะไม่มีแบ็กกันนะโกไม่มาสักอัน ทีเปิดการ์ดอย่างอื่นนี่โกเองมาโคตรบ่อย เฮ้ยมาแล้วว่ะโอ้โหพอพูดถึงโกไม่มานี่มาเลยอาร์เจนตินาครับ โอ้โหกูอาเจนเลยว่ะไม่เคยใช้แน่นอนครับใครวะเนี่ยมาเชซินหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับอืมอุ้ยเดมบาบาเออเล่นเดมบาบาไหมโอ้ลามี่ก็มา อ่ะได้โกและไก่ปะวะพลังก็ถือว่าได้หรือเปล่าวะเดมบาบากับชิชาริโต้เอาอะไรดีท่านผู้ชมแล้วก็วอลบูเอน่าเหรอ พลังโคตรเยอะโอ้โห เอฟ พี แม่งไม่พอเนี่ยใครวะเนี่ยเซนก้าเหรอเซนก้าอุ้ยตัวนี้ไม่เคยเล่นว่ะลองตัวนี้ดีกว่าครับเพราะว่าแยนเบเดเรกเนี่ยเคยเล่นไปแล้วคลิปไหนสักคลิปนะน่าจะเวสแฮมป่ะเดมบ้าบาดีกว่า เอฟ พี เหลือเจ็ดหรือว่าไปเปิดการ์ดกากๆหาแบ็คไหมเปิดการ์ด stat น้อยๆน่าจะได้นะวาบูเอน่าวะอาจจะเป็นเพชรในตมก็ได้นะเว้ยเล่นปีกไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอาจจะจี๊ดนะถ้าไม่จี๊ดก็สลับลิสมาเล่นมาครึ่งหลังเนาะประมาณนี้นะครับมันแบบว่าพลังมันดูดิอันนี้คือบวกสี่อ่ะร้อยโคตรเยอะเลยนะน่าจะจี๊ดอยู่นะโอ้โหแล้วแบบว่าตีบวกห้าไหมติดปะวะ ลองดูครับ ไป มาหน่อยพี่บวกห้าขอใช้บวกห้าหน่อย โอ้โหเรียบร้อยโอเคประมาณนี้ครับทีมของเราเปิดการ์ดหาตัวอินดี้เพื่อทรมานตัวเองในการลุยแรงเอออาจจะเจอตัวเทพนะมาร์คโอมาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เดมบ้าบา <laughs> โอ้โหไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะแล้วก็เวลติแล้วก็เซนก้าจริงๆเราเปิดได้ตัวดีกว่านี้หลายตัวนะแต่ว่าเราจะเล่นตัวที่ไม่เคยเล่นแล้วกันโอ้โหแม่งฝาลองแล้วฝนจะตกแล้วเดี๋ยวไฟดับนะครับต้องรีบไปก่อน ลีกของคุณไม่ได้เล่นมาเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้กูไม่ได้เล่น FIFA Online 4 มา สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเหรอบวกห้าโอ้โหถ้าบวกห้านี่ไม่ได้เล่นแล้วครับวันนี้ครับได้เล่นปีหน้าครับก็จะบวกห้าติดแต่ละตัวนะ โอ้โหดูครับแรงม่วงไปกดเจอ Challenger สองสวยพี่ <laughs> อันนี้ไม่ได้เล่นมา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะฮะอีกฝ่ายนี่แบบว่างงแน่นอนในทีมของผมเนี่ยโอ้โหแล้วแบบ ดูครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นทีมแบบก๊อปปี้กันมาหรือเปล่าเนี่ยก๊อปวางก๊อปวางเนี่ยกุลิตกอเลก้าเน็ตเวทซอนโรนโดโดอ้วนฟานไดโบเต็งโกเอพีน้อยเอ็มบาบูไอคอนเตโอไอคอนนะครับผม โอ้ทีมก๊อปวางและทีมผมไปเจอผมก็เละดิอย่างเงี้ย โอ้กูปวดหัวเลยทรมานทรมานทรกรรมนะฮะ <laughs> ขนาดเล่นตัวโหดกูยังปวดหัว โอ้ เล่นตัวกาก เล่นตัวกากเป็นไงเป็นไง หลอกล่อ เฮ้ยโอ้สามดาวด้วยว่ะลืม บอเวน่า จังหวะนี้ แทงมา ยิงโอ้โหไปแล้วติไปแล้วติเอาว่ะ นี่รีบเปิดว่ะ เฮ้ยโดนโดนสวนโดนสวน ยังไงพี่ยังไงพี่โอ้เล่นลิ้นด้วยเนี่ย ล็อกคืนเฮ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด กอเลสกา
เฮ้ย เฮ้ยเปิดวะ ล็อกเฮ้ยเปิดวะเฮ้ยโอ้เฮ้ยไปแล้วติ อืมโอ้ไปแล้วติกูทำจริงโอ้โหเตี้ย เก็บบ้าบาเฮ้ยหลอกคนหนึ่งว่ะโอ้เด็
ลาอุนกอนซาเลส
โอ้โห แม่งเลยเวลติกับบ้อโชคเมื่อกี้ ยืนอยู่ข้างหน้ากุลิตอ่ะเวลติกับกุลิตมันจะไปอดีตกันได้ไงวะ มาฮะ มาฮะมาแล้วบาบูน่า โดดเข้าในอืมเป็นไงเฮ้ยแยกได้โอ้ไม่ได้ โอ้ลีลาเยอะเกิน ลีลาเยอะเกิน อะไร
สตีเฟนเจอราร์ด
ที่ไปเจอรัด อุ้ยวาบูน่าผมว่าวาบูน่าไม่ไม่ไหวว่ะ ต้องเอายาลี่ลิสมาเล่นมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ผมว่าต้อง มาเล่นละ ไม่งั้นที่ผมยับแน่นอนอะ จริงๆเวลาตีนี่ก็ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่นะ เฮ้ย โอ้โหแม่งยิงเลย เฮียตัวไม่โกงครับ คือได้ยิงเขาได้ยิงนอกกรอบนี่คือโอกาสหายเยอะมากอะ ตัวมันแต่ละตัวเนี่ย เฮ้ยตัวแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วอือโกช่วยชีวิต ไอ้เหี้ยแม่งยิงไกลอย่างเดียวไอ้ตัวพวกเนี้ยแม่งยิงไกลได้ตัว กูปวดหัวเลยครับ ไปมึงไปเลยวาบูเอน่าไอ้เหี้ยนึกว่าจะเทพ โอ้โหแม่งอย่างอืด โอ้นึกว่าจะผิวแบบว่าผิวไหวดั่งสายน้ำดิจิตอลดิจิตอลอะไรเงี้ย โอ้แล้วเวลาตีมายืนคุมเสากูโดน โอ้ยยิงเลยเหรอโอ้ โหแล้วเดมบ้าบากูจะ สวนกลับได้อย่างไรหรือมาเล่น โอ้โหหรือมาเล่นโคตรช้าเอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวบ้าบา โอ้โห คือถ้าไม่ได้ฝีมือที่แบบว่าฉกาจฉกรรจ์ของผมเนี่ย ผมบอกเลยว่า เฮ้ยอุ้ยจานโอ้โห เล่นแรงเกิน มาได้ โอ้ เมามา เมามา เฮ้ย ได้อยู่ไม่ได้ จะลีลาลอกแรก ให้เด็กน้อยมันงง เด็กน้อยก็เหี้ยละ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอเค โอ้ เฮ้ย เห็นป่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะ
รัตติ
โอ้อุมเมอร์อุมเมอร์อุมเมอร์
สตีเฟนเจอราร์ด
โอ้ตัวผมแม่งไม่หาช่องเลยว่ะ
ขึ้นมาได้สวยเลย
โดนไปหนึ่งโอ้ยไปแล้วติ ยิงออกเว้ยมึงวิ่งมาบังเพื่อนแล้วมึงก็ยิงออกกูถามจริง วิ่งมาโหถ้าเมื่อกี้ไม่บังนะ ได้แล้วลาอูเหลี่ยมปั่นเลย โอ้โหไม่งเอ้ยกูเครียดจริงอะเนี่ย โอกาสไม่กว่าจะได้แต่ละที โอ้โห แม่ง บังพวกเดียวกันไม่พอโอ้ยนี่ก็ยิงไกลอย่างเดียวเลย โอ้ยิงจัง อ่าอ๋ออ๋ออ๋อพี่โอ้วิ่งมาเตะตัดขาเลยอ่ะ โอ้โหเตะเตะต่ำเลยอ่ะ โลคิกอ่ะ โอ้โห เล่นมาเล่น เวสติเออได้อยู่
ลาอุลกอนซาเลส
โอ้โห โอกาสสุดท้าย จังหวะนี้
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
โอเค มุมอยู่มุมอยู่ เปิดฮะเปิดฮะเปิดแล้วติ เปิด ลิ้นมาเน่นโอ้โหยิงตรงโก เฮ้ยหมดเวลา โอเค โอ้ อันนี้ขนาดทีมไก่เนี่ยท่านผู้ชม อีกฝ่ายแบบว่า โอ้ ทำอะไรผมไม่ได้อะคือได้ความโหดไงผมโหดไง โอเคเอา
ลาอุลกอนซาเลส
ไปละไปเองละดูโซโล่ โซโล่ก็เยอะละรอเพื่อน หลอก โอ้มาโอ้เอ็มบ้าบาไม่จ่ายไก่เออได้อยู่ มา สวย ยิงโอ้โหเชี่ยไม่ได้ว่ะกูน่าจะปั่นไปเลย โอ้
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
เดี๋ยวบ้าโอ้เดี๋ยวบ้านี่แม่ง เอ้ยปีเก้ ปีเก้ยิงอือปีเก้ โอ้เวลาติ โอ้ชิบหายแล้วกูโดนตัวละ ชิบหาย โอเค
สตีเฟนเจอราร์ด เดมบาบา
เรียนป่าป่าอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหไม่วิ่งไปชนกันเนี่ย เฮ้ยไม่ล้ำเหรอ เฮ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ยมันยิงแล้ว
แล้วก็ยิงเลยครับ
โอ้โหนึกว่าหาย
เราเห็นได้ว่าผู้ตัดสิน
โอ้ไม่ยิงไกลอย่างเดียวเอาแฉลบออกด้วยพี่ เฮ้ย
หน้าไปได้ดีครับ เป็นโอกาสทองของเขา
โอ้เกือบโดน
ไม่เป็นประตูครับ
ผมว่าเสมอไม่เสมอก็แพ้ ดูทรงละ เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันไป
นะครับมาถึงตัวนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
เต็มบ้าบาตัดมาหนึ่ง มาสวน เจิด สวย ไปแล้วแผงโคตรงามเต็มบ้าบาเต็มบ้าบา ม้วน ยิงเอาโอ้โห เต็มบ้าบากับเจอราด ประสานงานทั้งใจทั้งส่งทั้ง
โชคมากเหมือนกันนะครับนี่ลูกบอลไปตกใส่เท้าคนยิงเลย
ก็มาดิวะน้องเอ้ย ว่าพี่กากขนาดนี้
มันก็เลยเข้าประตูไปครับ
โดนพี่นำแล้ว อันนี้เกมแรกในรอบสี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะ คิดเอาเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไปยิงแล้วมันยิง มันยิงแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
มันยิงแล้วโอ้โหน้อง ทำเป็นอย่างเดียวปะเนี่ย โอ้ตัวโกงก็ยิงจัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนละ กูโดนละ ตัวโกงก็ยิงจัง ไปละค่าไปละค่า โอเวอร์มาสักหนึ่งที งงไปดิ เอางงเปล่าน้องไม่งงเหรอ ไม่งงงั้นเหรออือหือเกือบเข้าฮอตนะมึง เอา กูเสียบสกัด กูเสียบสกัด
ลาอุนกอนซาเลส
เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันมันมันมีตัวอือจะเอาอีกลูกแล้วเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหแล้วไปเป่านะน้องเอ้ยน้องโดนนะ เออพี่ไม่อยากจะพูดเยอะอันนี้จานสวยไหมเอาตัดอยู่ใช่ไหมใช่แล้วน้องสายตาพี่ก็เลยเฉียบคมอะน้องโอ้โหเองที่แบบชงมาได้ถูกจังหวะมากเลยเนี่ยโอ้โหช่วยพี่ขายของก็มาเออโอกาสยิงอีกฝ่ายสิบลูกนี่คือแบบว่ามึงยิงไกลล้วนๆโอ้เหนื่อยเหลือเกินเล่นทีแบบนี้